Q District ติวานนท์รังสิต Incredible Place Affordable Price ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกับทางเลือกที่มีมากกว่า รวมหลากหลายแบบบ้านไว้ในโครงการเดียว ทาวน์โฮม บ้านแฝดและบ้านเดี่ยว Modern Minimal Style ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา ออกแบบให้รองรับครอบครัวขยาย แบบบ้านเฮมล็อก แบบบ้านซีดาพลัส แบบบ้านแมกโนเลีย Great Functions Good Value ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน เพื่อยกระดับการใช้ชีวิตให้สะดวกสบายมากขึ้น Living Room กว้างขวาง รองรับทุกกิจกรรมครอบครัว Dining Room ลงตัวทุกการใช้งาน Master Bedroom ขนาดใหญ่ เพิ่มพื้นที่ความเป็นส่วนตัว Clubhouse หรู Style English Cottage สระว่ายน้ำระบบเกลือ ห้องฟิตเนส Guest Lobby Co-working Space สำหรับพักผ่อนหรือทำงาน และสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ ระบบรักษาความปลอดภัย แยกทางเข้าระหว่างลูกบ้านและ visitor ผ่านเข้าออกด้วยระบบ Easy Pass กล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี เอช ดี Night Vision ภายในโครงการ เดินทางสะดวกได้หลายเส้นทาง ทั้งจากถนน สามสี่ห้า ถนนติวานนท์ ใกล้ทางด่วนศรีสมาน ใกล้มหาวิทยาลัยรังสิต และฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ราคา สามถึงเจ็ด ล้านบาท จาก Quality House